สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ มีกล่องมาฝาก ดูที่กล่องอะไรเอ่ย ดู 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 มันเป็นกล่องอะไร มาดูกันนะคะว่ามันเป็นกล่องอะไรใหญ่เบ้อเร่อเลย สูง สูง สูงถึงสะดือเลยค่ะ จะบอกเอวก็ไม่ใช่ ต้องบอกสะดือเนาะ เพราะว่าเอวไม่มีนะคะ นี่เห็นไหมคะ กล่อง เดี๋ยว เอฟ ซี จะ เดี๋ยวแอดมินจะเปิดให้ เอฟ ซี ดูนะคะ มาดูว่าเป็นกล่องอะไรเนาะ เรามาดูกันละกันค่ะ กล่องกล่องกล่อง ไปใกล้ๆ จะได้เห็นกันว่ากล่องอะไร ซื้ออะไรมา ให้มันเยอะจังนะคะ อ้าว มาดูกัน มาจากไหนเนี่ย มาจากบริษัทรุก รุก เจ เอ็ม บี เอช นะคะ มาจากบริษัทรุก มันคืออะไรเอ่ย นะ เปิดออกมา เปิดดูพร้อมๆกัน ของเขาบรรจุหีบห่อดีไหม มันคืออะไรนะคะ มาแล้ว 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 แทนแทนแทน โอ้โห มันเจาะดีมากเลยเห็นไหม มีกระดาษมาเต็มเลยค่ะ โอ้โห หนึ่งกล่องแล้ว มันคืออะไรนะคะ อ่ะ เอาไว้ตรงนี้ก่อน มีกล่องเล็กกล่องน้อยกล่องย่อยกล่องยิบกล่องยับอีกนะ อ๋อ พอจะรู้แล้วว่ามันคืออะไร สองกล่องแล้ว โอ้ เยี่ยมมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เจอแล้วกล่องที่สอง อือหือ กล่องที่สาม ครับ จะเอายังไงเนี่ย จะเอาออกได้ไงเนี่ย อ่าฮะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว มันคืออะไร มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยว ขออนุญาตเก็บขยะก่อนนะคะ เอาออกมาแล้วเราก็ต้องเก็บไว้ให้เหมือนเดิมเนาะ อ้าว มีอะไรอยู่ข้างล่างอีกล่ะ ยังไม่หมด หมดแล้วค่ะ แต่มันเป็น รอง เออเขาก็แพ็คมาดีเนาะ เขาแพ็คมาดีอยู่นะเนี่ย เฮ้อ รื้อมาก็ต้องเก็บเข้า เห็นไหมคะเนี่ย โอ้ที่ใส่ขยะเป็นท่อเลย นะ รื้อไปรื้อมา รื้อมารื้อไป ต้องเก็บเข้ามาเหมือนเดิม ขยันนะ ขยันเนาะ คนเราเนี่ย เห็นทะเลนทะเลนทะเลนขยะเต็มเลย โอ้โห เอาขยะมาใส่มันก็เต็มเหมือนเดิมเลยค่ะ นี่ เอาว่าเจ็บ ตั้งขยะไว้มุมนึงก่อน พรุ่งนี้น่าจะมาอีกชิ้นหนึ่ง วันนี้มาแล้ว นะคะ วันนี้มาแล้ว เดี๋ยว แอดมินจะเปิดไฟอีก ไฟมันมืดไปหน่อย นะคะ รอแป๊บนึงนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูกันว่ามันคืออะไรนะคะ แอดมินขออนุญาตเปิดไฟ เปิดไฟเนาะ เอาความสว่างกันดีกว่า จะได้เห็นกันทุกคนว่า เอฟ ซี อยากรู้ว่ามันคืออะไร แอดมินก็จะโชว์ให้ดูค่ะ นะคะ นานแล้วไม่ได้เข้าเนี่ย เพราะว่า แอดมินมัวแต่เรียนนะคะ เรียนหลายอย่าง Anatomy เรียน Excel ทำเอกสารให้บริษัทตัวเองด้วยหลายอย่าง ก็เลย เลยต้อง พัก หลายวันแล้วไม่ได้เจอ ก็ตอนนี้นะคะ จะเป็นยังไง เออ จะเป็นยังไงนะ มันสว่างเกินไปไหม ถ้ามันสว่างเกินเราก็หันหนีมา เนาะ เผื่อว่ามันจะดีขึ้น นี่ นะ ใช่ โอเคแล้วเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ให้ทาย อะไรเอ่ย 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 อันนี้นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านดูนะคะ ว่ามันคืออะไร เดี๋ยว เลื่อนให้ออกไปอีกนิดเนาะ จะได้เห็นว่า แอดมินกำลัง จับกล่องอะไรอยู่ เดี๋ยวนะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนิดนึงทุกคน ค่ะ ขออนุญาตจัดกล้องใหม่นะคะ จะได้รู้ว่า เอ๊ะ เขาทำอะไรนะคะ นี่ นี่ค่ะ นะคะ ให้ดูอย่างนี้เลยเนาะ จะได้เห็นว่าทำอะไร นี่ค่ะ เดี๋ยวเก็บกระถางก่อนเนาะ เดี๋ยวโดนแตก นี่คือ อ่างล้างเท้านะคะ เอ่อ ร้านนวดไทยสปานะคะ ที่เมืองนอยเคียนเคิร์ไรเนอร์นะคะ นอยเคียเคิร์ไรเนอร์ นวดไทยสปา ตอนนี้เปิดให้บริการ Fußpflege นะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้าน ทำเล็บค่ะ ทำเล็บนะคะ เล็บมือเล็บเท้า คล้ายๆแบบของหมอเลยค่ะ นะคะ แต่ก็แอดมินก็มีประสบการณ์ในการตัดเล็บขบมาก็ เป็นตั้งแต่อายุสิบแปดอะค่ะ ว่าที่บ้านมีร้านทำผมเนาะ แอดมินก็เลยเออทำผมมาตั้งแต่ นั้นเลย ก็มีประสบการณ์บ้างในการทำเล็บ ก็ไปอบรมไม่กี่วันหรอกค่ะ ก็ได้ ก็ได้ใบประกาศมา ซึ่งใบประกาศเนี่ย เราสามารถเอามาทำเล็บได้แล้วนะคะ มาเปิดร้านเองได้ เพราะว่า เรามีร้านนวดไทยสปาอยู่แล้วเนาะ สปาก็คือ บริการหลายอย่างในร้านเรามีการใช้น้ำบำบัด มีการเอ่อนวดบำบัดนะคะ แล้วก็มีทำเล็บ แอดมินก็เลยเลือกตัวนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อรุกเนี่ย เป็นสินค้าที่มีคุณภาพ มีหลายตัวที่เขาได้รางวัลนะคะ ได้รางวัลดีเด่น มีหลายตัวเลย นะคะ นี่เห็นไหมคะ เวลาเรา เอาเนี้ยไปให้ลูกค้านะคะ นะเขาก็จะดันไป มันก็ดูดีค่ะ ข้างล่างเราก็ใส่ผ้า ข้างล่างนี้นะคะ เราก็ใส่ผ้าไป ใส่ ถุงมือใส่ผ้าได้หมดค่ะ นะคะ นี่เห็นไหมคะ อ่า แอดมินก็ตั้งถูกนะเนี่ย นั่นแหละค่ะ ออกมาตั้ง ดีมากเลยค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมาก คือซื้อครั้งเดียวคุ้ม แล้วก็ นะคะ การทำ Fußpflege นะคะ เวลาเราแช่เท้าให้ลูกค้า เราก็ต้องใส่ถุงมือค่ะ นี่ค่ะ เบอร์ S ซื้อมาแล้วด้วย ถุงมือนี่ก็ เราก็สามารถที่จะนะคะ ใส่ เห็นไหมคะ นี่แกะออกมา วางไว้ข้างล่างได้เลย กันลืม นะคะ แล้วก็ผ้าเช็ดเท้า ดีมากเลยค่ะ แพงนิดนึง แต่ก็ได้ผลนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ เรารู้แล้วมันคืออะไรเนาะ เอาไว้ข้างล่างก่อน อ่ะ อันนี้เป็นชุดทำเท้า เก็บไว้ข้างล่างก่อน มาดูชุดต่อไปนะคะ ชุดต่อไปคืออะไรนะคะ ดูชุดต่อไปคืออะไร โอ้ย ชุดต่อไปคืออันนี้ หัวใจเลยค่ะ หัวใจของการทำเล็บเลย นี่เห็นไหมคะ นี่ นี่ เขามาไว้ทำอะไร เขามาไว้นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูดไอ้ฝุ่นเล็บมาค่ะ มาแล้ว มาแล้ว อุปกรณ์ครบครัน นี่ ใส่มาให้เรียบร้อย ลุกจัดการให้เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ อือหือ นะคะ นี่ค่ะ นะคะ มาเรียบร้อยแล้ว นี่ เราก็อยากให้มันเป็นอย่างนี้เนาะ อันนี้เขาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ว่าเนี่ย นะคะ ของยี่ห้อรุกเรานะคะ ใช้เสร็จก็ไว้นี้ก่อน กันเนาะ เออ อันนี้เขาไว้ทำอะไรเนาะ แอดมินก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย เหรอ อย่างนี้เหรอ นี่เหรอ ไม่รู้เหมือนกัน เอาไว้นี้ก่อน เดี๋ยวเขาเข้าไปศึกษาอีกทีหนึ่งนะคะอืม ได้แล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นสินผลิตภัณฑ์ที่ดีมากเลยค่ะ นี่ แล้วอันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คือเช้ามาก พูดไม่ได้ว่ามันคืออะไร แต่เราก็เข้ามาดูกันค่ะ ขอให้เป็นสิ่งที่เราอยากได้เถอะอ่า เป็นกล่อง กล่องแช่น้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นกล่องแช่น้ำยา ฆ่าเชื้อ ใส่แล้วก็จะใส่ไว้ในนี้นะคะ ก็แค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ที่ได้รับของมา แต่คาดว่าพรุ่งนี้น่าจะมาถึงอีก พรุ่งนี้นะคะ สินค้าน่าจะมาถึงอีก นะคะ ก็สรุป สรุปก็คือนะคะ เอิ่ม นี่ทั้งหมดเนี่ยเป็นอุปกรณ์สำหรับทำเล็บมือเล็บเท้าหรือที่เขาเรียกกันว่า Food Pflege นะคะ แอดมินเลื่อนอันนี้ขึ้นหน่อยนะ นะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะ เอฟ ซี ก็มาเป็น Food Pflege เต็มที่เต็มตัวแล้วนะคะ มีรถมีอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำในร้านนะคะ ไม่ได้ไปไหน คือเฉพาะลูกค้าที่มาทำที่ร้าน สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ